สวัสดีค่ะแม่แม่ภารกิจตอนเช้านะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วน้ำมะกรูด1ช็อตนะคะ แล้วก็เริ่มมาปั่นน้ำผักผลไม้ปั่นค่ะครูก้อยปั่นไปแล้ว1โถนะคะ เดี๋ยวจะปั่นอีก1โถ เพราะว่าทานคนเดียว1โถ แล้วก็สามีด้วยอีก1โถนะคะ นี่เลยนะคะ ได้แล้ว1โถใหญ่ๆ อันนี้กากของมัน นี่แน่นมากแล้วก็ยังมีผักเหลือเดี๋ยวปั่นเพิ่มนะคะ ในนี้ก็มีบีทรูทนะคะ แครอท มะเขือเทศ ทับทิม เซอรี่ พวกผักใบเขียวนะคะ อะโวคาโด เสาวรส แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว ฝรั่งที่แบบแก่ๆนะคะ ก็อยู่ในนี้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะปั่นต่อขอเอาอันนี้ใส่โถนี้ก่อน โหมันเต็มเกินไปเนาะ one two three อย่าหกนะลูก นี่ค่ะครูก้อยกินคนเดียว วันหนึ่งโถหนึ่งแบบเนี้ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมาใส่เป็นขวดเล็กๆแบ่งเอาไว้อยู่ในตู้เย็นแต่ก็กินหมดวันต่อวัน เดี๋ยวอันนี้จะเริ่ม คั้นต่อ เดี๋ยวมาจัดการกับโถนี้ก่อนนะ ก็ จะอัดผงผักเพียวเรสใส่ลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็อัดผงผักเพียวกรีนด้วย เพียวกรีนก็2ช้อน เพียวเรสก็2ช้อนต่อวัน โอเค เพียวกรีนนะคะ มันคือ alfalfa wheatgrass spirulina แล้วก็มะรุมนะคะ พืชผักสีเขียวเหล่านี้นะคะ เป็นพืชผักที่มีคลอโรฟิลล์สูงมากๆ คุณสมบัติของเพียวกรีนนะคะ คือดีท็อกระบบเลือดนะคะ ทำให้ระบบเลือดสะอาดเพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนการตกไข่นะคะ แล้วก็ป้องกันรังไข่เสื่อมครูก็จะใส่เข้าไป2ช้อนนะคะ นี่คือทานต่อวันแบบนี้นะ ทำทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ทานทั้งวัน นี่ใส่เข้าไป2ช้อน ต่อไปผงผักสีแดงค่ะเพียวเรสนะคะ เป็นผงผักสีแดงนะคะ จากพืชผักหลากหลายชนิดนะ ตัวนี้โฟลิกสูงนะคะ ธาตุเหล็กสูงบำรุงเลือด ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้คือตัว antioxidant ค่ะ ไข่สวยนะคะ แล้วก็ให้สามีทานด้วยนะคะ เป็นตัวทำให้สเปิร์มแข็งแรง แล้วก็วิ่งเร็วด้วยจะหมดแล้ว ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ เรส2ช้อนต่อวันนะคะ โอ้กระเด็น จะเท่ากับเรากินผักเนี่ยนะคะ เป็นกิโลเลยค่ะ คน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  คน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  อันนี้ทานวันเดียวนะคะ เนาะ เพราะมันไม่มีสารกันบูดนะคะ แม่มันคือของสด โอเค ขอดื่มก่อนเลยนะคะ1แก้ว ดื่มก่อนนะคะ สดชื่น